มา มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวาเรวกาก็กลับมามกรา
สวสโลขานเถาะมาลงมาเสงละมาเมียมาแม่ มาเมียมาแม่มาเมียมาแม่บอกละกาจอกุล
สิตายสันบ่บ่ได้ฟังเทปเขาบ่เดี๋ยวนี้
เพลงหยัง
กระเพงมกรากุมภาว่าหันดิ
โอ้ยกระซังแล้วกูมาชีลองเพลงค่อนนี่เนี่ย
จะร้องเพลงหยังวังหนึ่งหัน
เอ้ยเพลง12ราศีกู
โอ้ยเพลงพี่บ้ายังมาไล่ปีเกิดวะนี่ไหม
ว่าผีบ้าเด้อเบิ่งการแต่งตัวผู้ร้องโลดหันน่ะ
วู
พูดน่ะ
้
สดสโลขานเถาะมาลงมาเสงละมาเมียมาแม่
ย
มาเมียมาเมีย
เศร้านี่
คือมึงมามักเพลงนี้ตี
เอาเพลงใดอีก
วายเพลงหนึ่งเขากำลังฮิตกันเดียวนี่
เพลงใดเรา
ความเจ็บละความเจ็บความช้ำความเจ็บละความเจ็บความช้ำ
มาใส่อีกเพลงนี่
อุ้ยมึงบ่เคยได้ยินติหัน
อุ้ยตานายให้เอาขอเสียงหน่อย โอ้ย ขอหน่อยพอได้หน่อยอีหลีฮะนี่
มึงขอบ่เป็น
มันเป็นน้ำเสียเงินเขามาเบิ่งบ่
บ่ คันขอเป็นนี่มันสิดังก็นี่
ขอจังใดจังสิเป็นขนาด
โอ้ยฟังสิขอให้เบิ้งหนน่ะ
เอาขอเบิ่งก่อนนะ
ขอเสียงผู้ที่ถือเลขงวดสิมาเนี่ย
โอ้ แม่นอีหลีอ่ะ
เออ
อุ้ยได้ผลเลย
นั่นเห็นปะ
มาแล้วไอ้คอย
ผัวกูมาแล้ว <laughs> เอามวนมวนสุขใจ
จ้า
2 ล้าน
2 ล้าน
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
จ้า จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะอุ้ยผู้จังสี่ก็มีเงินเนาะ
จ้า เออนี่แหละคนมีเงินฮะน่ะ อีนี่เป้าไปจิดิกจอกหลอกเนาะคนเฮ้านี่ขอดเอ้ย
ฮะ ไปหยัง
คนมีเงินเนี่ยอย่าดูที่การแต่งตัว
เป็นหยังเหรอ
อุ้ยแต่งตัวดีๆเป็นหนี้ธนาคารก็ถมไป แต่ว่าคนเป็นหนี้ดีจังหนึ่ง
ดีจังไหนเหรอ
คนเป็นหนี้คือคนมีความคิด
คิดจังไหน
ไว้ตื่นหมดเช้ามาคิดโลด
คิดหยังล่ะ
คิดหาเงินที่ใส่หนี้เขา
อุ้ยตานายเนาะแต่ว่าขันโง่มาเว่าพืชเลขนี่เป็นตาเงิดอยู่เด้
จังไหนจังว่าสั้นขอด
เอา งวดว่าหัน422ข่อยฝันแม่นแม่นแต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อยังว่า
เอา มึงฝันมาจังได
ข่อยฝันว่าสร้างสี่สร้าง
เอา มึงไปตีจังไหนสร้างสี่สร้างจังไหน422
เอาสร้างกับ4 4กับ2นั่นดิ
โอ
กะ422น่ะเสียดายเสียดายบ่ได้ซื้อนี่แต่ว่างวดหน้าข่อยกับฝันใหม่แล้วเด้
ฝันอีกแล้วมึงฝันมาจังไหนคำ
ข่อยฝันว่าสร้างกินบักบก
สร้างกินบักบก
แมน
มึงในตัวไหนบาทนี่
เอาสร้างกะหกบักบกกะเก้านี่เนาะ ซื้อบางแม่บ่ถือแต่หมอหนึ่ง
ลอยคุณลอย
โอ้ยแล้วประกาศแต่งตัวจะบ่ให้เกียรติสถานที่เพิ่นคักแท้
เอาใจไหนจะมาบ่ให้เกียรติสถานที่
กะแม่นตัวผู้เฒ่าผู้โถเขาต้องแต่งจังสีเด็กหน่อยมาจังเคารพนับถือเนี่ย
โอ้ยเนาะ
แต่งจังสีมาคือผีบ้าเถอะ
คือมองไหนเดียวเนี่ย
เบิ่งจังหนึ่งก็คือกะลีเฒ่านี่แหละเนาะ
โอ้ย กูเศร้าเป็นกะลีแล้ว กูเป็นแม่ยกซุมือนี่
โอ้ย แต่นายแต่งตัวแบบนี้เด็กน้อยบ่เคารพนับถือได้กี่บอกให้เด้
สั่งให้ โอ้ยอันจังโตจังมืออะไรให้ไปแต่อย่างหัวข้างหันน่ะ
โอ้ยจากหัวเลยเขาแต่งเบิดบ้าน
โอ้ยแต่งจังสี่ไม่ตั้งแต่อันทุบผู้เฒ่าแต่งตัวไปรับเงินเบี้ยยังชีพหันละฮะ สั่งให้แต่งจังสี่มันจังสมฐานะจังสมหน้าตาสมศักดิ์ศรี
โอ้อันแม่นตีอันแต่งจังสี่คือสิมีความสุขในหัวอกหัวใจคักเนาะ
บ่ว่าแล้ว
อุ้ยมาต่างกันกับข่อยแท้เนาะเนาะ
เป็นอย่างคำ
อันข่อยมีความทุกข์ยังวะ
ทุกข์อีหยังฮะเนี่ย
บ่ทุกข์จะได้ข่อยทุกข์น้ำความสวยข่อยนี่แหละ จักว่าเป็นจังไดแต่ละมือแต่ละเว้นผู้บ่าวบ้านนั่นบ้านนี่มาคุ้มจีบข่อยกันยังวะ
มาจีบเจ้านี่นะ
โอ้ลำพังผู้บ่าวซ้ำน้อยนี่ข่อยบ่ได้อีหยังดอก
ไม่หยัง
มันสำคัญน้ำผัวเขานี่จี้
เอา ผัวเขามาจีบ
มาจีบมาสู่เศร้าสู่แรงคือแต่ว่าหลานข่อยอยู่เฮียนจนได้เฮ็ดบัตรคิวกันยังวะ
ป่านนั่นบ่คอด
สู่โมงละคน
อุ้ยคันป่านนั้นเจ้าบ่ปลอดภัยได้คำ
เอ้าสิบ่ปลอดภัยเลี้ยงหยัง
ไว้จากมือหนึ่งเมียเขาแม่นบ่ล่ะผัวไผไผกะแพงผัวไผไผกะหักเขาสิจ้างคนมาฆ่ามึงถิ่มหันแล้ว
เอาแม่นติ ว้ายเก็บมันข่อยแอบมักผัวคนตัวนี้ ตายตายเฮ็ดแต่ไหนล่ะบ่นี่หามีคนปองไล่ข่อยหั่นหยา
ขั้นยันเย่สิพาไปหาอาจารย์ใหญ่
แม่นมีอาจารย์อยู่ติ อิหยังล่ะเนาะฮะนี่
เดี๋ยวมีร่างสังหรณ์เดี๋ยว มาจะได้ก็ค่า
โอ้บอก
มึงฟังเข้าใจป่ะเดี๋ยวนี้ เราว่าบอกพอมันเอาเงินท่อนมาท่อน โอ้พอมันเอาเงินมาเที่ยวงานลอยเศร้า
โอ้
เรียว แบ่งพัน
แบ่งพัน
เอาเงินท่อนไปขึ้น
คานมลูกซื้อหยังล่ะซื้อหยังล่ะพ่อเจ้า
เดี๋ยวบอกก่อนผัวเจ้าซื้อวางใด กล้าบอกฮะ โอ้
บอกบ้าพะนะ
ฟังแต่ซื้อมันหลดบักบ้าวะนี่แม่ บ้าไอ้บ้า
อยู่ใส่นอน
เอาเงินมาให้เมียไปซื้อนมให้ลูกนะบ้าเอ้ย โอ้เอาตังค์ทอนไปคืนโอ้ยนอกการเดียวกันละเฮ้ย
โอ้ต่างทอดไปขึ้น โอ้ยลืมหอดต่างทอดกันยากนะหมอลำเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดจังไดล่ะมันมีความจำเป็น
พ่อใหญ่บ้าเอ้ยพ่อใหญ่บ้า มันนั่งอยู่แก่ได้แล้วเอาเงินทอดไปขึ้นเมียเจ้าในเด้อนั่นเด้อ
ไป
ค่านมลูก
แน่เมียบักบ้าสิไปทาบักบ้าอยู่ไสบัดเนี่ย
ซื้อเหล้าซื้อเหล้า
เอาที
ผัวกับเมียเขาเอิ้นกันจังสั้นละ
โอ้
แต่นายเอาจังสี่ซะ
เอาจังไหนครับ
เจ้าพาข่อยไปหาหมอเนี่ยไปหยัง
ว้ายบ่อยากจังเม็ดมาใหญ่สิพาไป
แต่ว่าเดี๋ยว
ยัง
ขันว่าย่านคนบ่ผัวมาป่องไล่เสียเขาลงวีซ่าหยังไงข่อยจังสิคุ้มฮะนี่
ว้ายอยู่ยงคงกับพันตัวเนาะ
อยู่ยงคงกับพันทีอุ้ยจังสั้นกลับไปเป็นหยังเรา
ฮันเดียวหิมะใหญ่สิพาไป
ไปเรียนเร็วๆ มามันสิบ่ทันเขาได้นี่
ฮอด
ฮะ
ฮอดเราได้ละ
เอาฮอดระบอเว้าอยู่นี่
เอานี่แหละสำนักเพิ่นหันน่ะ
เอาไปหยังคือฮอดไว้แท้
โอ้ยสิไปเมารถไปอยู่หันซุ่มถ้าเบิ่งหมอลำก็แจ้งทิมตอนนั้นตัว
เย่
สั่งเว้ยหมอเอ้ย
โอ้ย มาเฮียนคนจะได้จังบ่มีมารยาทในการเอิ้นคักแท้
ไม่หยัง
เอิ้นแม่หมอตดตัว
เอาบ่
อุ้ยมาเอิ้นหมอปัดเชียวแท้เดี๋ยวนี้
หมอแม่ พูดเดมาล่ะหัน
โอ้ย คือหัวหยองแท้เนาะหมออะไร
ทรงผมวายมันนักฟุตบอล นี่ละนี่ละนี่ละเจ้าแม่นี่ละ ฮึดฮึดพุ่น พุ่นน่ะเพิ่นโซ่อิทธิฤทธิ์เพิ่นหันน่ะ พุ่นน่ะมึงถ้าเบิ่งได้บัดนี้เต้นกายสองขันลงมาจุดบัดถ้าเบิ่ง
จัก
ท่วงกูเถอะ
ขอยอยากเบิ่งฟอน
ฟ้อนยังฟ้อนกว่าผู้ใดกูแล้วจะเป็นหอบตาย
โอ้ยก็คือมาเบาชัดๆแน่เดี๋ยวนี้เอาออกแน่เอา
อุ้ยคือสิป้องกันคักเนาะ
ฟ้องตนะ
มีหอดเม็ดปิดกระหมูก เอาแต่ว่าเม็ดปิดกระหมูกพี่น้องใส่คือบ่เป็นคือเจ้าฮะนี่
เป็นจังไง
ห่วยมันบ่แม่นเม็ดปิดกระหมูกตัวนี่
เป็นหยัง
มันผ่าอนามัยตัวนี่แม่
วายุมันคือมีปีกว่ะ แม่แต่ไหนจังมีปีก
ไว้ห้า <coughs> อีหรีโซฟีพะนะ สะพอปิดดังย่ำใดแม่งกินหีตึงๆ
ว้าย
โอ้ย
มาใครดมเบิ้งกันนะ
ของไผ่วะ
ของไปเรา
ของไผ่
ของอีพลอย พลอยสลิตา
มันแมนบ่แล้วนี่
แมน
เอามาเบิ่งก่อนน่ะขอดมเบิ่งก่อนน่ะ
วะ
โอ้ย
เฮ้ยบ่แมนบ่แมนดอก
ของไผ่
ของนางเอกโบ
ว้ายอย่าว่าของนางเอกโบของนางเอกโบบ่ได้ใส่รุ่นนี้
ใส่รุ่นใดกัน
แบบนี้ปีก
โอ้ย
มือหนึ่งผานะไม่พาของเจ้าของบินพอดกรุงเทพเดี๋ยวส่งเคอรี่มาขึ้นตัว
ปาด
โอ้ยกูอยากเป็นผู้เส้นลับเอาได้เนาะ
บ่ละ
เฮ็ดทรงผมอยากลองเพลงนั่นไหม
ส่งไหน
เพลงใด
รอตรงนี้พระอภัยยังไม่มา รอร้อยปีพันปีหมื่นปี รอตรงนี้จนขึ้นเกลือ
ว้าย
โอ้ย
ย่างไปเห็นเขาลองอยู่ทั้งหลัง
เอาติ
คือบ่
อัน เว้าจังเว้าอยู่นี่นี่บอกแม่หมอเจ้าเนี่ย
นี่ล่ะแม่หมอข่อย
นี่ตัวน่ะ
ป้าดโถมากระดอกกระเดียดแท้
หนนะ
โอ้ยกูขี้เกียจสุด
เบิ่งไปหยังฝุ่น มาย้ำไหนก็คือเก่าอยู่นั่นน่ะ
มาย่ำไรกันย่ำนะพักกันมาอย่าง
เป็นห่วงเป็นใยอยู่
เป็นห่วงจะได้
อันว่างหันแหม ว่างหันอันว่างอันเล่าชนะว่างหันได้น้ำเขาอยู่ตีเงินหันนะ
เอ้ยไปยังสิบ่ได้เนาะได้แต่ก่อนหมู่
เอาสแกนหน้าผ่านอยู่ตี
เฮ้ยผ่านแต่เที่ยงคืนพุ่น
โอ้
เอาคือผ่านไว้แท้
นาคือนะ
คือไผ่
ประยุทธ์
ประยุทธ์ไหนเดียวเนี่ย
โอ้ย ประยุทธ์หลานไม่ไงหมุดบ้านบ่อพุทธได้ไหม
เอาบ่
ก็ว่างสั้นเนี่ยขอว่ามันประยุทธ์นั่น
ประยุทธ์ไหน
ประยุทธ์ไม่ใช่บุตรเนี่ย
อันน่า
เอาติ <laughs> พักกันมาอย่าง
โอ
อัน้
ย น้อง มันอยากได้ของดีอยากได้อยู่ยงของกับพัน
โอ้ยอย่าว่าน้องถอกขน้องปฏิพ่อแม่มึงอยู่ใส่เนาะ
แม่
มันบ่แม่นน้องข่อย
น้องไผ่
น้องแม่ข่อยฮะน่ะ
น้องแม่ เมาอยู่ยงคงกับพัน
แม่น
ป๊าดบ่ต้องห่วง
ไปจังไดล่ะ
มาถือกมองแล้ว ว่าเพื่อนอยู่ยงคงกับพันเนี่ยไปถามเนี่ยไปถามคนบ้านนางเอกก้อยเนี่ย
ป้าดโถ
บ้านยังก็เป็น
บ้านหน้ากระตึบอ่ะ
บ้านหน้ากระตึบเนี่ย มาเอาอยู่ยงคงกับพันนั่น คันเล่าบ่ตายสิพาไปกินลาบเป็ดงานเล่ามืออื่นนี่
เอาติ
ป้าดโถ
ไปอย่างแล้วคือไต
แล้วตายไทยติงแล้วแตก
โอ้ย แพทย์หมอก็มีโรงพยาบาลเสรภูมินี่ยิ่งใหญ่มาตรฐานก็ที่ไต
ย้อนโรงพยาบาลนี่แหละเอาอยู่ยงคงกับพันไปเป็นใส่ติงหมอที่ผ่าตัดเจาะท้องบ่ได้ยังไง
เป็นอย่าง
ใส่ติงแตกตายเผามืออื่น
โอ้ ฟันแทงบ่เข่ามันเถอะ
ฟันแทงบ่เข่า
มันเหนียวคักเถอะ
เหนียวคักตัวนะ
เอาแม่ก่อนเอาแม่เอาแม่
อุ้ยคันว่าจังสั้นกับลงอัคราคนนั้นเป็นหยังเรา
บ่ต้องลงยากมีอยู่3คำ
ตัวไหนเนี่ยเรา
เอาเงินมาก่อน
เอาเท่าไหร่อะฮะเนี่ย
25,000
25,000อุ้ยคันว่ามันขังอีหลีขอให้เจ้าเลย40,000ก็ได้
แน่
บาท
เอาไปเลย40,000ไม่ต้องทอนเนี่ย
เนี่ย เบ้าถือกันเบ้าถือคอขอกินบ่ที่มีมาหล่นถามสื่อบ่ขาย
โอ้
เฮ็ดปากต้องขอมีอยู่3คำแต่ว่าขอสำคัญคือต้องเฮ็ดปากคือหีงัวหน่อย
สร้างว่า ห่วย
เอาติ
ฟังเด้อเบิ่งปาก โอมนะมะจวก
ซ้ำเนี่ย โอ้ย
เท่านี้
เท่านี้ โอมนะมะจวก
แต่ว่าอันบัดยำปากนี่แล้วมันเห็ดยากอยู่เดียวเนี่ย
พอจะเฮ็ดได้บ่ล่ะหือ
เอาลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งเนาะ
คือเห็นหน้านางเอกโบไว้เฮ็ดได้
เนาะแม่นอยู่เห็นเขาไป Happy Birthday กันยุกเต้นอยู่ เอาเนาะ โอมนะมะจวก
ว้ายมันบอกคือหีว่าหน่อย
อ่ะมันคือหยังคัน
คือหีเป็ดเทพ
ห่วย มันสีน้อยแท้เนาะฮะนี่
เอาไหม
เอาไม่จี <coughs> โอมนะมะ จวก
นานคือแล้ว
คืออะไรแม่นบ่
ขังแล้วอยู่ย่องข้อกับพระแล้วไปเลย
ขังอะไรมันบ่บัด
ขังแล้ว
ซ้ำเนี่ย
ให้มึงมาโลดเมียเขาจัก10 คนนี่
อุ้ย
ให้มึงเทิร์นถือปืนมาพุ่นน่ะ
อีหลีติ
เนี่ยเดี๋ยวโทษครูเมียเขาจักบาทก่อน ท้าทายก่อน <coughs> ฮัลโหล มาเลยหลังหันนี่
อุปาท
มา มึงมาจาก10 คนนี่ กัดซอยบ่ได้ละเนาะผัวเธอมามักฉันเองเนาะ มาโลดอมน้ำมะจั่วเนี่ย
<laughs> มันดีอีหลีติ
อีตอนน่ะที่มาเอาอย่างนายเท่าๆนี่ก็ได้
ว้าย <laughs> เถ่ากับมีไฟ
<laughs> มาเอาอย่าง
อยากได้ม่อนใหญ่
ว้าย
อยากได้ม่อนใหญ่อยากได้ผัวฝรั่งฝรั่งฝรั่งอยากได้ผัวฝรั่ง
อยากได้ผัว เท่าปนี้บ่ต้องหาผัวหาเบ้าอยู่สักว่า
ว้าย เท่ากับมีอารมณ์ทางเพศได้ล่ะ
เบ้าพื้นผัวฝรั่งเจ้ามาถือกมองแล้ว
เอาที
นี่เมียฝรั่งในเสรภูมินี่เฮือนข้างโรงพยาบาลเนี่ย
เอาบ่
ผัวโอนให้ได้ละ300,000 400,000ย้อนมันหนีไง
นี่ละนี่ละนี่ละมองอยากได้นี่ละนี่ละ
บ่ได้หลายคือเขาไม่อยู่3ค่ำได้ยาย
สามคำคือกันว้าย
ตบหนี3เทือฮีนะฮีโนฮีนูน
เจอไปเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอย่าตบเกิน5 เทือได้เป็นปอบ
เอา
จักสิว่าขังบ่ขังวันศีลวันพระหนีได้ไปกัดเป็ดเขาตายอ้อมบ้านอยู่ยังวะ
นี่ละนี่ละมองคอยอยากได้นะมือไหนบ่มีเรากินขอจิปล่อยมันไปกัดเป็ดที่บ้านมักต้มกินเนี่ย
จนได้เอาของเฮ็ดไว้ยังวะ
ไป
มองมันยังไงบ่จ้า
สงสัยซีเมนมาเอามดอันนั้นแหละ
จ้า อุ้ยเห็นบ่ละกระเทยเสียละพุ่มเพิ่นงาม
เอากระเทยตี
ฮะ ที่บ้านไว้เหลิมซุ่มนี่บอกโกงฟ้อนบุญบังไฟดีๆนะ
โอ้ เอาแต่บ้านไว้ลืมเป็นแท็กซี่ตี
ขอมูลหลายได้มาทาง
โอ้ขอมูลหลายเนาะ
จนได้เฮ็ดแนวกันไว้ยายเอ้ย
แม่นบ่
เอ้ยนี่
ใส่เหี่ยวของเจ้าใหญ่บ่
เนี่ย
ใส่ โอ้ย จะเป็นปึกกระหลืนขากเนาะ
เอียง
หัวหน้าเพิ่นอบรมตลอดเวลาไปพักบ้านไหนเมืองไหนวัดไหนก็ตามห้ามลักของวัดของสงฆ์เพิ่นมาใส่
โอ้ยมาประมาทศาสตร์คุณกุแทนอ
ประมาทศาสตร์คุณอย่าง
ข่อยคนพ่อหนาพาพ่อผืนมันสิไปรักของวัดไม่คนบอกผืนเป็นซุ้มเมียผู้ใหญ่บ้าน
เอา จะมาเว้าจะมาตีของกลางมันมีทั่วโววอแหวนวอวัด
มันบ่แม่นวอวัด
วอหยัง
วอวีรพงษ์ตัวนี้ หลายเขายังถ่วยแล้ว
ตี
ที่ไพ่ตองอยู่รักไปขายอยู่โค้งเหล็กอยู่บ้านพัก
อยากได้มนต์ใหญ่
เอิดมาให้เอิดมาให้
เอิดมาเอิดมา
เอ้ย
เออ
เอ้ย
ฮะ โอ้ย โอ้ย จะมาเป็นบ้าหมูแล้วกูแลนเด้ ไม่ยังอ่ะ
อยากกินน้ำแดง
ไว้ แม่นไผ่ล่ะนี่
กุมาร
กุมารทองตี
บ้า
เป็นไผ่ฉัน
กุมารเทา
อุ้ย
กุมารทองบอกแต่เลขกุมารเทาบอกแต่ผัวคนสเต็
น้ำแดงหลายจนจะเป็นเบาหวานตายแล้วกูม่านก็ได้
กุมาร
ขอเงินแน่
ว้าย สิขอเงินไปยัง
ไปซื้อน้ำแดง
โอ้ยก็คือมาไปหากินรอดเด้อนี่
เอามา
เอา
ว้ายได้แล้วเงิน
ไม่หยังเอก
อยากสร้างเด้
ว้าย โอ้ยกุมารก็ได้เนาะ ไม่หยังมัน
พักกันไปใส่
ไปเหี่ยวมั้ง
มา โอ้ยอยากกินหงทอง
โอ้ย แต่สร้างไง กุมารเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
กูมาเดี๋ยวเงิน500ไปขี่สไลเดอร์แล้ว
โอ้ยเนาะข่อยเล็บบ่ได้เลยบาทเหนียว
ได้ ให้อาจารย์
ได้อยู่บ่ เอาเจ้ามีอาจารย์อยู่ที่
มาแต่พม่า
อาจารย์เนี่ย
ขังขักไปเบิ้งไผ่ยุพม่าของดิบของดีขี้มูกขี้ดังน้ำตาน้ำลายน้ำตา
บ่
เอ้ยขังคืออย่างได้เชิญมาให้เบิ้ง
อาจารย์เจ้านั่นน่ะ
อาจารย์แล้วเนาะ
เอิ่นมาเชิญเพิ่นมา
อาจารย์เสด็จเถิดเจ้าค่ะ
เป็นผู้จังไหนเนาะอาจารย์นี่เนาะ
มาเร็วๆ เกิดเป็นมือเป็นเว้นย่างมันคือยังคนธรรมดามันตายไปบุโอ้ย ปีนเดี๋ยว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 ปองปองปอง
บอกให้ยัง
ปองตัวมันหนักนั่น ย่างมันก็ยังคนธรรมดามันสิตายที่
มันว่าลังกันว่ายิงไงเขาจีบเสีย
ไปย่างว่าสิเสียเลยเห็นหาก็ยังหู้เลยว่าจะเป็นอาจารย์
ว่าเราจะกันตัว
ยับออก
มาทับ ต้องมาแบบสมเกียรติได้อาจารย์นี่
เอาบ่ แต่ว่าบริวารคือบ่ให้การเคารพอาจารย์แน่เรา
เฮ็ดไหมค่อยหนัก
บอกกลางบอก
ขึ้นไหมขึ้นดีๆ
มันรู้ลาพาเปียก
ขึ้นดีๆขึ้นเข้มเคียมโอ้ย
ปาด
ห้าหมอคนเลย
เดี๋ยว
ไปพลาไปเงี้ย
กูบ่เถียง
แต่ว่าเบิ่งจังหนึ่งก็จังหามดินใส่คันแท่หน้าขาดนี่เนาะ
โอ้ย หันหน้าไปพูดบอกมึงเลย
ไม่หยัง
หันหน้าไปทางพูด
โจ้ยจะมันลีลา
หันหน้าพูดไป
หันหน้ามาเถือกปองพลา
โอ้ย
โอ้ยว้ายเราบ่ตายแล้ววะ
นี่ละ
ฮะ
นี่ละอยู่ยงคงกระพัน
เนี่ย
ระดับอาจารย์ขัดว่าแม่นคนอื่นนี่ป้ามแตกเลยเนี่ย
เนี่ย
บื้ย
อุ้ยอุ้ยบ่
จะลงไปนอนเห็นหยัง
อีสัตว์
โอ้
อุ้ยเราบ่ตายอีหลีขนาด
มาใหม่ค่อยปองค่อยๆนึ่งน่ะนา มาขืนไม่เร็วๆ
กูบอกขึ้นแล้ว
เป็นหยัง
กูยางเอาไว้ก็ได้
โอ้ยจะมันลีละยากก็ยัง
แม่มึงบาดนี่
เอา
แม่มึงบาดนี่
มันมาต้องจมกูเลย
อาจารย์เชิดประทับ ขึ้นได้บ่ล่ะเอา สาธุแม่เป็นอีหลีเนี่ยแม่น้อง
ประทับลงดีๆเงี้ยออกมาแต่ทีแรกมันสิตายตีเฮ้ย ปาดโถ เงี้ยออกมาแต่ทีแรกมันก็แล้วพอแห้งแล้วให้กูหาบุคคลมาหาสแตกหยัง ห่วย ไม่หยังกูไปไว้หาสแตกที่
มึงน่ะแม่
เป็นหยัง
จะหันหลังใส่คน
มันเป็นหยัง
ดากมึง
แม่มึงเอ้ยสัมพ่อมันเย็นวาบวาบแล้วเนาะ สั่ง นายให้นายหึ่น เกิดเป็นมือเป็นเพนว่าสั่นให้หาให้ค้อนออกมาย่างออกมาคือจังก็ธรรมดามันสิตายเฮ้ยไดบูกูละนายให้นายข้าม
โอ้ ยัง
ประทับไป ประทับดีๆเรียนเรารถเด้อมูเจ้าสี่คนนั่น
เออ ไปอย่าง บริน้ำกันวะ
บอ
เอามึงจะไปยัง
ไปไหน
เขาว่ามีเสียงเว้าเมื่อนี่
ไปยังมึงจะแหบ
ฮะ
ไปยัง
ไปห้องน้ำผู้บ่าวผัวเขา เล่นเอารถเด้อ
เออจัดไป
เออ
เออ
แต่ว่าคันมีกระเทยมาถามหาข่อยบอกเขาไปหาข่อยรถเด้อ
เออ
อยู่ใต้ห้านนั่นละ
ละหันมา
จ้า
เออ
เดี๋ยว
โอ๊ยไม่ใช่กูตัด
ไม่หยัง
อันนั้นแหม
พูด มึง
ฮะ
อันห้าน มีเจ้าหนี่มาถามหาเสมุตุว่างได้
โอ้ยที่มันปึกเนาะบอกว่าข่อยบ่ได้มาน้ำหมู
เอาบ่
ไม่ไหม
เข้าใจบ่
เอ
เออ
อ
นายซอจะรีบจอกหลอกกูละนายให้นะขาด
ปูป้า เอา มาหาไปแต่ขี้เดียดแต่ฮะนี่
ไทยสุวรรณหาวเป็นจังสีเบิร์ด
แขวกระบ้อง
บ้านตายแดนหาวสิ
อัน อาจารย์
ไอ้เนาะ
เอาถามเอาอยากได้หยังขอหยัง
เอาไปอย่างคือจังส่งสิง่วงนอนแต่เดี๋ยวนี้แม่บ่ได้รับ
โอ๊ย ไปเราไปนอนไปหาญาติโยมเอาไปไรมองไรบ้านหาเบิ้งเลิกเบิ้งงามเบิ้งกินเบิ้งงาม หานังทั้งในหานังมองนอนนอนกันนอนไปไหนไปมองไหนก็ได้
เป็นอย่างจังนอนบ่ได้
นอนก็อยากไร
อยากไล่หยังบ่เนี่ย
อยากไรมีต้นผักแซว
โอ้ย
มีไปนอนมองไม้กะห้อนกะเอา
มันเป็นอย่างคือฮอนคือเอา
มีต้นบักไฟ
โอ้ย ตะนายเนาะ อาจารย์
เออ
อันเบิ่งลายมือให้แน่
ฮะ เบิ่งลายมือบ่
เออจะว่าเป็นจังไดชีวิตจะบ่ขึ้นบ่เกินแต่ซื้อเลขก็บ่ถึก
บ่ถือดอก เอาไปกูไปเจ้ามือกูรับบ่ได้เก่าสี่หกสี่มัน แต่ซื้อหาซื้อใส่ก็ไม่ได้ออกคนละตัว กูอยากไปเจ้ามือรับกินหกสี่ได้กูบอก
เอาเบิ่งลายมือ
เอาที่ตายย้อนหีเด้อนี่เด้อ
เอา
มาแม่นแท้จาน
มันเป็นใจอยู่น้ำกันอยู่ โอ้ยพี่อะไรขักเขียนถอเอ้ย้
โอ ยเนาะ
พ่อไปนี่พ่อไปนี่
พ่อหยัง
พ่อไปเมียเสียอยู่วะ
เล่นได้เลี้ยงเล่นได้เลี้ยง
เออ
เขาไล่สด เออบ่เห็นตีกล้องพุ่นน่ะ กูพังเด้ครอบครัวกูพังครอบครัวกูหายนะนี่มันเป็นความสุขของสูติ
ครอบครัวเราฉาดคืองานของเรา
โอ้ย
เอาตะกูผิมพ่อเดินพ่อกูผิม โอ้ยมาคือหลักเอา
โอ้ยเนาะเบิ่งแนวใดได้เด้สนะ
หลายแนวอยู่
อันนี้แม่นๆหน่อยไหมอาจารย์มีอย่างแน่
เบิ้งแบบไพ่ก็ได้
แบบไพ่บอกอาจารย์ ค่ะ
ไปต้องมีขาคู่ขาไข่น้ำเลยตั้งใจอธิษฐานเลือกไพ่ไปบุระสองใบ
มึงบ่พอละ อยากได้เมียในเพิ่น
เบิ้งประจำปี พอจะเบิ้งสับไปจะเข้ากัน
เอามันต้องซับไพ่น้ำตีจาน
เอา
ปาด ทาซับไหม
คืออย่าง
มันคือซุ่ม <laughs> อสมอเล่น ซุ่มไปตรวจยุงไล่ตรวจแล้วบ่มีเบียกนะ
ตัด
อาติ โอ้ยเนาะ
หันบ้างดิ เลือกไพ่ไปก้อนพลใบ
คนละใบ หนึ่งใบ
เลือกไป หลวงตาก็ขอกำหนดไอ้ห้องอาจารย์เอง
เอาอาจารย์การจะเบิ้งอยู่บ่เดี๋ยวเนี่ย
เอาละ เบิ้งคือการ
เอาตี
เลือกไปถ้าเห็นว่ามันพอสมหัวสมควรสามารถเลือกได้อีกใบหนึ่ง
<laughs> ของคอยสี่
ไปไหนเอาวะผมมีเลือก เดี๋ยวรุ่นทักพี่กัน
เอาอาจารย์กันยังสิเบิ้งน้ำอยู่หัน
สี
เอา
ทีเดียวก็ว่าทีเดียว
เอา
วัก
เอา
วัก
เอา
วัก หาดิ ตายมา
อันเดียวเดี๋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 ยว อันเบ้าอยู่นี่ทุกเจ้าสีเบ้าแต่ทุกเจ้าเลยบอกว่าพื้นข้าเบ้านั่นคือมาหาแต่งไอ้ข่อยเบ้าน้ำแม่ก่อนแถวบ้านนั่นฮะ
เดี๋ยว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 
โอ้โหไม่ค่อยชูดแล้วบอกเจ็ดเป็ดสิ ร้านพ่อหนาได้นี่ร้านพ่อหนาได้นี่
เออ
อารมณ์เสีย
เอาไม่ก่อน ไม่
คือว่าเจ้าของเป็นร้านหัวหน้า
อุ้ย
เครียดว่าบ่ได้เบ้า
บักเท่าละ
กระเทยบ่พ่อผง
เอาจังไดจังว่ากระเทยบ่พ่อผง
กระเทยมากระเทยน้ำกันเนาะ
อุ้ย
กูว่ามึงจะไปอยู่กับอีตองริ้วหลาย
เอาตี
อีตองริ้วมักหัวโปกอีห้านี่มักผมยาววะนี่มันงงหลาย
มา
โอ้
งามกะไก่อีหนึ่งหนาคือมานี่
โอ๊ย
<laughs> เอาแมนอีหลีติ เอามันมักกระเทยคือกันติ
โอ้ บ้า
มือนึงไปกับอีหยังก็อีหญิงอ้วนอีนั่นไห้อยู่ใต้เตียง
เป็นหยังมันจังไห้
ไม่พออกหักอีกดิ ปวดเหล้า
โอ้
มาของดี
ย กูคิดว่าแล้วกูสงสัยตั้งแต่โอมละมะจั่วแล้ว
ไม่ยังละบัน
บักไหน บักไหนมันตัวกูมาเอาวิชา
ยังไง
นี่บอกอาจารย์มึงผมเน่าๆหรือเปล่า
ยังไง
มาคุณจับ
ยังไง
ตายน้ำกูนะมึงเนี่ย
นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบการแสดงครับของพวกเราศิลปินภูไทยนะครับผมแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับ